สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลา วันนี้เป็นขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ น้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายเสมอนะคะ ทุกคนจ๋านะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราอ่านเม้นท์ทุกคนแล้วทุกคนบอกว่าแม่หมอใช่เลยขาดแคลนมีปัญหาเยอะนู่นเยอะนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นตามที่พลังงานไพ่ที่คุณส่งมานั่นเองนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ เรามาดูแรนดอมนี้นะคะ ว่าไพ่แรนดอมนี้อยากสื่ออะไรนะคะ คุณนะคะภายใน 3 วันนี้หรือช่วงระยะเวลาก่อนวันที่ 16 เนี่ย คุณจะเจออะไร บ่วงกรรมบ่วงกรรมบ่วงเวรนะคะ คุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรต่างๆ จะหลุดพ้นออกไปไหมหรือยังอยู่ที่เดิมนะคะ เรามาให้ไพ่ช่วยขยายความนะคะ นี่นะคะไพ่นี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก่อนนะคะ โอเคค่ะนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ เพราะว่าศิษย์เราเป็นศิษย์ที่มีครูทุกคนเป็นศิษย์ที่มีครูบาอาจารย์ใช่ไหมคะ ก่อนอาจจะทำอะไรเราก็ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าของแต่เก่าก่อนที่ให้เขามาเปิดช่วยนะคะ แล้วก็เทวดาของคุณทั้งหลายที่เป็นเจ้าของแรนดอมนี้นะคะ มาช่วยกันเปิดนะคะว่านะคะ ท่านอยากให้ทุกคนได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาค่ะนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ นะคะคุณนะคะ นี่คือจัตติกนะคะ จัตติกคืออะไรความนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นยิ่งคุณมาฟังแม่หมอนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอน บางคนพูดแต่ตัวเอง การบอกตัวเองว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนู่นนี่นั่น มันเหมือนเป็นการแช่งตัวเองนะคะ จักรวาลไม่ชอบ โลกไม่ชอบนะคะ ขนาดตัวคุณเองยังไม่ชอบเลย แล้วคุณไปย้ำว่าตัวเองเป็นอย่างงู้น ตัวเองเป็นนี้ ตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ อย่าไปพูดอย่างนั้น คุณตอนนี้คุณได้รับความยุติธรรม คุณวางตัวเป็นกลาง หมายความว่าคุณปลงเป็นแล้วปลงหมายถึงอะไรคะ ก็คืออะไรจะเกิดก็ต้องเกิดฉันมีชีวิตเดียวฉันมีความสุข นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะที่รักค่ะนะคะ จัตติกนะคะ ก็คือความยุติธรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็เก้าถ้วย ความสุขมีลูกน้องบริวารครบครัน นี่คือแม่นกหงหยกนั่นเองนะคะ แม่นกหงหยกหงฟ้า นี่คือหงส์หยกที่แท้จริงนะคะ ผมสรวยสวยเก๋ คุณจะได้นะคะ รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ เมื่อคุณมาดูแรนดอมนี้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร นะคะศัตรูหมู่มารทั้งหลายจะแพ้พ่ายไปจากคุณเอง เพราะอะไร เพราะความดีของคุณนั่นเองนะคะ เราเชื่อว่าศีลเสมอคุณจะได้เจอแม่หมอนะคะ เทวดาของคุณนะคะ เจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษของคุณจะดันคลิปแม่หมอให้ไปเจอกับคุณ เมื่อคุณดูแล้ว คุณรู้สึกร้อน แสดงว่ามันยังไม่ถึงเวลาคุณ คุณยังรับ นะคะ ในส่วนนี้ไม่ได้นั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าบรรพบุรุษของคุณจะดันให้คุณมาเจอคลิปแม่หมอแต่คุณฟังไม่จบ หรือว่าคุณรู้สึกว่า อะไรแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็จะไม่ได้นะคะ แสดงว่าต้องรอโอกาสต่อไปนะคะ แต่ถ้าใครฟังจบแล้วมีความสุขนะคะ มีความสุขกับคลิปนั้นนะคะ แสดงว่าคลิปนั้นแรนดอมนั้นเป็นของคุณนั่นเองนะคะ มาต่อกันเลยจ้า นะคะ 5ถ้วย ความสุขที่คุณรอคอยนะคะ คุณนะคะ อยากมีความสุข อยากทำอะไรเยอะแยะ 5ถ้วยหมายถึงว่าการสิ้นหวัง การหมดหวัง การมองแบบสิ้นหวัง เขาเรียกว่าหมดอะไรตายอยากอะค่ะนะคะ ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้าน แบบบ้านเลยนะคะ ก็คือหมดอะไรตายอยากสิ้นหวังทุกสิ่งทุกอย่าง หดหู่ ห่อเหี่ยว แห้งแล้งอันในจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรจะชื่นชูจิตใจได้เลยประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณเป็นในขณะนี้นะคะ คุณจะอยากมีความสุขแต่ทำไมชีวิตฉันเนี่ยชอบพูดว่าทำไมชีวิตฉันอย่างงู้นทำไมชีวิต ฉันเป็นผู้หญิงที่ perfect ที่สุด ฉันเป็นผู้ชายที่โคตร perfect แบบนี้นะคะ ต้องพูดกับตัวเอง บอกกับตัวเองแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วจิตวิญญาณข้างในตัวคุณมันก็จะแสดงออกมาว่าคุณมีความสุขจริงๆแบบนั้นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่าตัวเองห่อเหี่ยว เหมือนคุณแช่งตัวเองคุณก็ห่อเหี่ยวค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณหัวเราะ อุ้ยฉันมีความสุขเงินจาก10บาทคุณมโนว่าเป็น10ล้านอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็มีความสุขแล้วนะคะ ทุกคน 1เหรียญอย่างน่าอัศจรรย์ใจ นี่คือคุณจะได้โชคลาภ โชคก้อนใหญ่เลย นี่คือ1เหรียญนะคะ สิ่งดีงามคุณรู้สึกผิดหวัง แต่ไม่ใช่เลยนะคะ คุณคิดไปเองนั่นเองนะคะ 1เหรียญเงินตา การเงินของคุณ คุณคิดว่าคุณจะไม่ได้เงิน คุณคิดว่าคุณจะไม่ได้ดั่งใจทุกอย่าง แต่อยู่ดีๆ ปุบปับรับโชคค่ะ 1เหรียญจ้า นะคะ อย่าคิดไปเองนะจ๊ะที่รัก บุญพาวาสนาส่งสิ่งดีๆงามๆ ยิ่งคุณยิ้มยิ่งคุณหัวเราะ ใครจะว่าคุณบ้าก็ช่างนะคะ หัวเราะแบบคนเดียว ยิ้มอยู่คนเดียวก็ช่างนะคะ ฉันเป็นตัวฉัน ฉันมีชีวิตเดียว ฉันมีความสุข ทุ่มเททุ่มกายแบบเนี้ย ทำอะไรให้แบบจริงจังแบบมีความสุขแบบเนี้ยค่ะทุกคนนะคะ อะไรต่อคะนะคะ The High นะคะ The Hierophant ทุกคน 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 ทุกคนรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบรรพบุรุษของคุณ มอบ เงินรางวัลให้คุณก้อนใหญ่มากนะคะ เป็นเงินจากฟากฟ้า เป็นเงินที่คุณสมควรได้รับนะคะ คุณรอโอกาสนี้มานานเราไม่รู้ว่าเงินจากอะไรนะคะ คุณไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชีวิตเหมือนหมดอะไรตายอยาก แต่ความดีที่คุณยังมีอยู่ ท่านก็เลยมองเห็น เพราะว่าคุณเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครนะคะ และความดีประหนึ่งความดีในอดีตชาติปางก่อนของคุณก็มีอยู่ แต่คุณไม่เคยเรียกร้องว่านำมาใช้สักที คุณจงเบิกบุญเก่านะคะ เบิกบุญเก่ามาใช้ เบิกบุญจากอดีตชาตินะคะ ทรัพย์สมบัติธนสารสมบัติ มนุษย์สมบัติ กัลยาณมิตรสมบัติ บริวารสมบัติ เบิกมาใช้ชาตินี้ ชาติปัจจุบันเท่านั้นนะคะ ให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็บอกว่าฉัน นะคะ ทุกๆวัน นะคะ ก็บอกไปนะคะ ทุกๆวันของฉันดีขึ้นได้ในทุกๆทางแบบนี้ พูดในหน้ากระจกตอนแปรงฟันตอนล้างหน้าค่ะ ในทุกๆวันชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกๆทาง ในทุกๆวันนะคะ ชีวิตของฉันนะคะ ดีขึ้นในทุกๆทาง แม่หมอพูดตอนไหนหรอ พูดตอนหน้ากระจกค่ะ ตอนที่อาบน้ำนะคะ ในห้องน้ำ แล้วก็จ้องไปที่ในตาตัวเอง แล้วก็มโนว่าตัวเองกำลังจับเงินก้อน 606,000,000 อะไรก็ว่าไปนะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ไป search หารูปมาที่เป็นรูปแบบ หรือว่าเป็น search ในแบบว่าหารูปที่เป็นรูปแบบ เป็นเลขบัญชีธนาคาร10ล้านอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันจะมี แอปอยู่นะคะ แบบว่าเอ้ย แล้วก็มาตั้งเป็นโปรไฟล์หน้าจอ แล้วก็ดูตื่นนอนก็ดูว่า อุ๊ย เงิน10ล้านของฉัน เงิน10ล้านเข้าแล้ว เงิน6ล้านเข้าแล้ว แล้วก็พูดตัวเองทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับเงินจำนวน6ล้านบาทนะคะ ในทุกๆวัน ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับเงิน1ล้านบาท อย่าเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย พูดแบบนี้นะคะ เพราะเงินกำลังมาหาคุณแล้ว เงินก้อนโตเงินลาภลอยด้วยนะคะทุกคน นะคะ สี่ถ้วยนะคะการรอนะคะรอสี่ถ้วยก็คือการรอนะคะรอแต่ก็มีคุณเห็นไหมคะคุณรอแต่ว่าดูด้านหลังสิคะมีจระเข้นะคะมีจระเข้รูปงามชาละวันอย่าลืมว่าจระเข้หรือชาละวันเขามีทรัพย์สมบัติบางทีนี่ค่ะคุณนั่งรอแต่ข้างหลังก็มีนะคะคุณรู้สึกว่ารอคอยบางสิ่งบางอย่างรอคอยโอกาสที่มันจะมาหาคุณนั่นเองนะคะอุปสรรคปัญหามีไว้พุ่งชนนะคะ รอคอยอย่างมีความหวังนะคะบางสิ่งบางอย่างคุณต้องรอแบบมีสตินะคะรอแบบมีสติไม่ใช่ใช้อะไรอารมณ์วู่วามเพราะสองดาบออกมาเนี่ยหมายถึงว่าการมีสติมี ยับยั้งชั่งใจอย่าวู่วามในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะทุกๆเรื่องนะคะสองดาบออกมาคือการนะคะคุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะความไม่ได้ดั่งใจแล้วมันจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจงชั่งใจก่อนถ้าเป็นเรื่องเงินอย่าให้ใครหยิบใครยืมนะคะ Temperance คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะหรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอารมณ์ของตัวเองนะคะทุกคนเปลี่ยนแปลงจากคนที่อารมณ์ร้ายเปลี่ยนแปลงให้เป็นคนอารมณ์ดีเปลี่ยนแปลงจากคนที่พูดไม่เพราะกลายเป็นคนที่พูดเพราะนะคะแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณคุณยิ้มให้คนอื่นคนอื่นก็จะยิ้มให้คุณนะคะ คุณยิ้มให้กับใครคนนั้นเขาก็จะมองว่าอุ้ยทำไมคนนี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะเหมือนมีหน้าทองเลยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสิดูกวางนะคะดูน้องกวางนะคะเป็นน้องกวางที่หายากเห็นไหมคะคุณจะได้เจอสมบัติพัสถานที่เป็นของคุณแต่เก่าก่อนแน่นอนนะคะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของคุณนะคะ The Hangman การรอคอยนะคะคิดคำนวณก่อนนะคะก่อนจะตัดสินใจอะไร Hangman หมายถึงการหยุดคิด พินิจว่าสิ่งที่ผ่านมาทำไมตัวเองถึงไม่ได้อย่าใช้อารมณ์เป็นใหญ่แค่นั้นเองนะคะทุกคนแล้วคุณจะได้เป็น The Emperor โอ้ย The Empress นะคะความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมเราบอกแล้วว่า Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายรอจังหวะรอโอกาสทุกอย่างมันมีโอกาสมันมีจังหวะคุณเข้าใจคำว่าช่วงชีวิตของคนไหมคะบางคนนะคะสูงสุด สูงสุดได้ก็ต่ำสุดได้อย่างที่คุณเสพข่าวต่างๆนะคะแต่ว่าเราจะไม่ค่อยนิยมให้ทุกคนเสพข่าวที่เป็นข่าวแบบ อะไรที่รุนแรงนะคะด่าฟาดฟันกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่บอกให้ทุกคนเสพพวกนั้นนะคะเราอยากให้พวก ที่เรานี้แหละค่ะเสพข่าวที่มันแบบสนุกสนุกเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากกว่านะคะเพราะพลังงานของคุณจะเรียกทรัพย์ได้เยอะกว่านะคะ บางคนนะคะบางท่านสวดมนต์นะแต่ใจไม่อยู่กับที่อย่างเงี้ยค่ะพลังแห่งจักรวาลนะคะพลังงานเงินคือพลังงานนะคะก็ไม่อยากมาหาคุณแต่นี้การเปลี่ยนแปลงคุณรอแค่โอกาสนะคะรอจังหวะรออีกไม่กี่วันคุณก็จะมีความสุขนี่คือ The Empress บางคนนะคะจะมีความสุขเป็นผู้ให้ คือ The Empress ก็คือเพศแม่แม่กำลังท้องมีเบบีความอุดมสมบูรณ์นับจากนี้ทรัพย์ในดินสินในน้ำสรางคารธนสารสมบัติมนุษยสมบัติบริวารสมบัติทุกอย่างจะเป็นของคุณค่ะแค่รอโอกาสเท่านั้นเองค่ะนี่คืออุปสรรคที่คุณเจอความเบื่อหน่ายความผิดหวังเสียใจความไม่ได้ดั่งใจแต่อย่าใช้อารมณ์เป็นใหญ่เท่านั้นพอค่ะมาดูไพ่ด้านหลังของคุณการเฉลิมฉลองนะคะไพ่ด้านหลังของคุณนะคะต่อคุณจะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองไม่เฉลิมฉลองได้ไงคะนี่คือหนึ่งเหรียญนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณบางคนไปขอความสุขความอุดมสมบูรณ์คุณจะได้รับแน่นอนจ้า คุณมีแต่สิ่งดีๆ เราบอกแล้วว่าในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะจ๊ะทุกคนนะคะแล้วคุณจะเจอสิ่งมหัศจรรย์แน่นอนจ้าแม่หมอพูดคำว่าแน่นอนนะคะเอาชัวร์ก็ได้จ้ะนะคะแต่คำว่าแน่นอนคือมันจริงจังไงสำหรับแม่หมอมันติดไปแล้วอ่ะทุกคนนะคะ ต่อค่ะนะคะแล้วท่านอยากให้อะไรบอกอะไร คุณอีกหรือว่าอยากจะอะไรกับคุณอีกนะคะขอให้ท่านมาช่วยนะคะแนะนำหรือว่า อะไรนะคะ โอ้ my god โอ้ my god ราชินีหงส์ค่ะนี่คือ9ถ้วยไม่รวยคราวนี้โจจะรวยคราวไหนคะใครเป็นเจ้าของแรนดอมนี้เนี่ยนี่คือนะคะการรอคอยของคุณมาถึงแล้วนี่คะนี่คือการเปลี่ยนแปลงอุ้ยขนลุกการเปลี่ยนแปลงนะคะของคุณนะคะมาถึงแล้วนะคะโอ้โห นี่คือเขาเรียกว่าคลีโอพัตราเลยนะคะทุกคนนี่คือ9เหรียญแห่งความยิ่งใหญ่ คือแบบโอ้โห นะคะมีหงส์อยู่ในมืออันนี้คือราชินีคือคลีโอพัตราเลยนะคะ9เหรียญที่ยิ่งใหญ่ทรัพย์ก้อนโตจริงๆถ้า1เหรียญกับ9เหรียญมาด้วยกันคือโชคลาภก้อนใหญ่นะคะนับจากนี้เตรียมตัวเป็น นะคะ อ่ะเราจะบอกว่าโชคก้อนใหญ่ทรัพย์ก้อนใหญ่ก็จริงแต่มันขึ้นอยู่กับบุญบารมีของคุณที่ทำมานะคะบางคนบุญบารมีคุณมีแค่โชคลาภคุณมีแค่ 1,000 แต่คุณไปหวัง100 ล้านมันก็ไม่ได้บารมีคุณมีแค่ 10,000 แต่คุณไปหวัง100 ล้านก็ไม่ได้นะคะบารมีใครบารมีมันเห็นไหมคะนะคะเพราะว่าบุญกุศลเขาสร้างมาไม่เหมือนกันนะคะตามบุญบารมีแต่เก่าก่อนเนาะนะคะ ความสุขนะคะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรหลุดพ้นไปจากตัวคุณนะคะคุณแน่นอนคุณจะได้ทรัพย์ก้อนโตแบบขายที่ดินก็ได้นะคะหรือว่าคุณที่ไปทำเรื่องเงินกู้นะคะเพราะว่านี่ด้านกฎหมายจัตติกคือด้านกฎหมายแล้วออกมาตรงกับกฎหมายบางทีคุณไปยื่นเรื่องธนาคารอันนั้นก็หมายถึงว่าทรัพย์ก้อนโตเหมือนกันนะคะยื่นเรื่องเกี่ยวกับธนาคารเกี่ยวกับบ้านขายบ้านขายที่ดินขายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปทำแบบสินเชื่อกับธนาคารแล้วเขาอนุมัตินั่นก็หมายถึงว่าทรัพย์ก้อนโตเราแปลงมาเป็นสินทรัพย์เป็นธนสารสมบัติเราเรียกว่าทรัพย์ก้อนโตนะคะ ที่ผ่านมานะคะคุณเจออุปสรรคปัญหามากมายนะคะอุปสรรคครั้งนี้ใหญ่หลวงนักคือ5ดาบคุณเผชิญปัญหานะคะท่ามกลางนะคะมรสุมชีวิตนะคะอันยิ่งใหญ่นะคะแม้คนอื่นเขาจะทิ้งคุณไปแล้วคนอื่นหมายถึงว่าเพื่อนคุณคนที่คุณคิดว่าคุณไว้ใจเขาที่สุดเขาก็ทิ้งคุณไปคนที่คุณคิดว่าเขาจะช่วยเหลือคุณเขาก็ไม่ช่วยเหลือคุณคุณเจอมรสุมชีวิตมาแล้วนะคะและ ไงต่อคะแล้วเขาจะผ่านพ้นไหมคะนะคะแล้วเขาก่อนที่เขาจะได้เจอนะคะทรัพย์สมบัติของเขาเขานะคะจะได้เจออะไรอีกคะ ความอุดมสมบูรณ์10ถ้วย10ถ้วยจ้านะคะมันสมควรแล้วที่คุณจะได้รับนะคะเพราะ5ดาบและก็5ถ้วยนะคะ ทุกอย่างความผิดหวังเสียใจคุณรอแล้วรอเล่ารอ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 นะคะมีแต่รอมีแต่คำว่ารอนะคะนับจากนี้ชีวิตของคุณ Temperance เกิดขึ้นแล้วนะคะชีวิตของคุณจะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์นะคะนี่คือ10ถ้วยมีอาณาจักรเป็นของตัวเองมีลูกมีครอบครัวมีหลนเหลนหลานนะคะมีอาณาจักรเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะ ที่สำคัญคุณจะต้องนะคะ The Devil นะคะคุณจะต้องฮีลใจตัวเองนะคะอย่ามองข้ามผ่านใจตัวเองเล็กๆน้อยๆก็อย่ามองข้ามผ่านจงเป็นคนที่ฮีลใจตัวเองขึ้นมาสูงอย่ามีคำว่าอย่ามีด้านดำอะค่ะพยายามอย่ามีด้านดำถ้าเมื่อไหร่รู้สึกว่าตัวเองอะมีด้านดำเข้ามาคิดมากคิดเยอะแล้วก็นินทาคนอื่นหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ เขาเรียกว่าไปหาจุดที่มีความสุขหาแบบว่าดูผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนมานินทาคุณใช่ไหมหรือว่าคนที่นะคะ อ่ะง่ายๆเลยเราบอกง่ายๆเลยนะคะสมมุติว่าคุณมีโชคมีลาภจริงๆตามไพ่นี้นะคะคุณเจอมาโดนทอดทิ้งผิดหวังเสียใจนะคะ คือคุณเจออุปสรรคครั้งนี้เป็นอุปสรรคที่นะคะ มันได้จบลงแล้วแหละนะคะเพราะว่าคุณเจอหนักมากแล้วคุณต้องการแสวงหาความสุขแต่มีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ยังไม่ยอมปล่อยคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะให้เขาปล่อยคุณก็คือคุณนะคะฮีลใจตัวเองให้ได้สวดมนต์ไหว้พระแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาคนที่นะคะบ่วงกรรมของคุณก็คือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะตัวคุณมีทั้งด้านดำและด้านขาวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนอารมณ์วู่วามเมื่อได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะคะอย่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้อะ ไม่คิดอะค่ะใช้แบบไม่คิดอะใช้แบบไม่คิดเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ นั่นแหละค่ะนะคะจงมีสติทุกๆครั้งนะคะ นั่นแหละนะคะอย่าไปโกรธใครถึง อ๋อเรารู้แล้วถึงใครจะนะคะทำร้ายคุณขนาดไหนนะคะที่ผ่านมาเขาทำร้ายจิตใจทั้งร่างกายจิตใจคุณขนาดไหนคุณก็อย่าไปถือสาความเขาบล็อกได้บล็อกนะคะเมื่อคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาหานะคะไม่ต้องไปสนใจวิธีทางที่จะให้คนพวกนี้ผ่านไปออกจากคุณก็คือการบล็อกนั่นเองนะคะบล็อกเขาไปเลยบล็อกทุกช่องทางนั่นเองนะคะ เพราะคุณรู้ไหมกว่าที่คุณจะมาเจอ กว่าที่คุณจะมีความสุขได้ขนาดนี้คุณต้องผ่านอะไรมาขนาดไหนนะคะคุณผ่านอุปสรรคคุณย้อนกลับไปดูนะคะว่ากว่าจะคุณจะเจอนะคะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขขนาดนี้คุณผ่านอะไรมาคุณผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านน้ำตามากี่หยดนะคะผ่านการอดข้าวมาเท่าไหร่นะคะผ่านน้ำทานข้าวพร้อมกับน้ำตามาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ชัยชนะในสิ่งนี้แล้วนะคะคุณก็จงรักตัวเองให้มากขึ้นไม่ต้องไปสนใจใครใครจะมาว่ายังไงหรืออะไรก็ตามให้รักตัวเองเพราะตอนที่คุณทานข้าวกับน้ำตา คุณก็ทานคนเดียว โอ้ยพูดแล้วมันทำไมมันซึ้งมันจังจะร้องไห้อ่ะทุกคน เดี๋ยวแม่หมอฮิวใจก่อนเดี๋ยวพลังงานลบจะเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณจงนะคะรักตัวเองให้มากถ้าคุณรักตัวเองคุณจะไม่ทำร้ายร่างกายตัวเองคุณจะไม่ทรมานสังขารตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคนที่ไม่ดีมาหาคุณเมื่อคุณเจริญเติบโตเมื่อคุณมั่งคั่งร่ำรวยอีกรอบหนึ่งแน่นอนมันก็จะมีคนไม่ดีเข้ามาอยู่แล้วบล็อกไปเลยนะคะ เพราะคุณและที่สำคัญ นะคะคุณจะมีความสุขคุณจะเป็นราชาถือดาบราชาที่ชอบความยุติธรรมราชาที่สู้ทุกอย่างนะคะการที่คุณได้มาขนาดนี้ความยิ่งใหญ่ขนาดนี้เป็นเพราะตัวคุณเองคุณจงภูมิใจในตัวคุณเลยนะคะคุณเก่งมากนะคะ จงใช้สติปัญญาของคุณเท่าที่มีเราเชื่อว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนเก่งแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณชายหนุ่มรูปงามหล่อมากนะคะจะเข้ามาหาคุณสาวสวยโสดด้วยจะเข้ามาหาคุณแต่ถ้าคนที่มีคู่นะคะเตรียมตัวมีน้องได้เลยปล่อยเลยนะคะไปเช็คตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็ปล่อยเลยค่ะนะคะเพราะว่าลูกจะเป็นอภิชาตบุตรนะคะวิ ทุกคน เราบอกว่าคุณจะมีความรักใช่ไหมนะคะความรักนี่เป็นรักครั้งใหม่ดูดดื่มเลยจ้า The Lover จุ๊จุ๊บจุ๊จุ๊บเห็นไหม The Lover กันนะคะเป็นชายหนุ่มรูปงามมีเขาด้วยหล่อแล้วก็ทำงานเก่งแล้วก็นะคะดูนะคะคุณจะเจอผู้ชายแบบนี้แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะคุณจะเจอผู้หญิงที่ รวยเศรษฐีนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเศรษฐีนีเลยนะคะแต่ถ้าคนมีคู่แล้วชีวิตของคุณเมื่อมีเงินชีวิตก็มีความสุขค่ะทุกคนเตรียมตัวมีน้องปล่อยเลยนะคะไปตรวจสุขภาพแล้วก็ปล่อยเลยนะคะปล่อยให้มีน้องเลยนะคะนะคะ นะคะ นะคะ สี่ดาบนะคะรออีกแล้วรอเยอะจังนะคะตระหนักดีแล้วค่ะที่มีการรอนะคะรอโอกาสรอจังหวะโอกาสดีๆนะคะความรักก็เหมือนกัน ความรักก็รอนิดนึงนะเขากำลังเดินทางมาหาคุณนะคะการคิดนะคะความรักคุณรอคอยบางคนรอคอยความรักมาหลายปีแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะนะคะรักตัวเองให้เป็นก่อนเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามาเองนะคะ หนึ่ง ไม้เท้านะคะบางคนรอความรักนะคะจะมากับหน้าที่การงานค่ะนะคะงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังก่อตัวขึ้นบางคนคุณจะได้เจองานใหม่ๆเลยนะคะงานที่เหมาะสมกับคุณนั่นแหละค่ะให้ใบสุดท้ายค่ะ นะคะ The Chariot คุณเดินทางมาสู่จุดมุ่งหมายของคุณแล้วนะคะ จุดมุ่งหมายแห่งความสุข และจงไปสู่จุดมุ่งหมายข้างหน้าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ คุณจะได้เฉลิมฉลองความสุขเงินล้านแน่เลยค่ะนะคะ เป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จแน่นอนดั่งตั้งใจไว้นะคะ ที่แน่นอนการรอคุณรอเยอะมากนะคะ การรอนะคะการเบื่อหน่ายชีวิตนะคะ การแพ้ภัยอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ นี่คือการรอนะคะ รอนะคะ รอแบบมีความหวังนะ คุณรอเนี่ย มีเป็นไพ่รอโอกาสทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นไพ่รอโอกาส นะคะ แล้วก็ไพ่แห่งความผิดหวังเสียใจ ไพ่แห่งการแบบ ผู้แพ้ค่ะ ผู้แพ้นะคะ เราไม่อยากบอกว่าเป็นผู้แพ้ไง เราก็เลยบอกว่าเป็นไพ่แห่งการผิดหวังเสียใจ แล้วก็ The Hanged Man หมายถึงการรอจังหวะโอกาสดีๆ ทุกช่วงเวลามันมีจังหวะของมันนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนะคะ คุณอยากได้วันนี้นะคะ คุณไม่มีอิทธิฤทธิ์ คุณไม่มีตาทิพย์ คุณไม่มีหูทิพย์ ไม่สามารถจะได้ภายในวันเดียวได้นะคะ ไม่มีขนาดกำแพงเมืองจีนยังไม่ได้สามารถสร้างในวันเดียวสำเร็จ ชีวิตคุณก็เหมือนกัน ก่อนคุณจะได้เงินเดือน คุณก็ต้องทำงานก่อน 30 วันใช่ไหมคะ คุณถึงจะได้เงินเดือน ก่อนคุณจะเดินได้ คุณก็ต้องเริ่ม เห็นไหมคะ ก่อนคุณจะเกิดมา คุณก็ต้องแข่งขันกับคนอื่นเป็น 4 ล้านตัวใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ชีวิตคุณมันเริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจงมีความสุขนะคะ ภูมิใจกับตัวเองนะคะ ทุกคนที่ทุกคนได้เกิดมาบนโลกใบนี้เป็นคนไทยจงภูมิใจด้วย แล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองเกิดเป็นคนไทยนะคะ ถ้าลองเอาไปตัวเองไปเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านต่างชาติก็ได้ที่แบบว่าเขากำลังมีปัญหากันอย่างเงี้ยค่ะนะคะ และที่แน่นอนนะคะ คุณจะมีโชคลาภก้อนโตแน่นอนจ้านะคะ คุณจะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะของชีวิตนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์อยู่ไหนนะแป๊บนึงนะคะทุกคน นะคะ นี่ค่ะนะคะ9นะคะ9 9ถ้วย 10 ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Empress นะคะ แล้วก็การเฉลิมฉลองนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ การเฉลิมฉลองมีทั้งนะคะ 9 เหรียญ 1 เหรียญนะคะ ไพ่แห่งเศรษฐีเลยนะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในสิ่งที่ดี คนที่ The Lover อันนี้คือนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับคือความสุขเงินทองนะคะ คุณได้ ถามว่าได้พ้นออกหมดไหมไม่หมดนะคะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยยังมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่แต่ช่วงนี้คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆถามว่าเจ้ากรรมนายเวรมีไหมก็มีอยู่ค่ะเจ้ากรรมนายเวรเขาก็ติดตามเรานะคะเขาไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะนะคะแล้วนะคะความรักนะคะมาพูดถึงความรัก The Lover ชีวิตคุณได้รับความยุติธรรมเพราะอะไรคะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ของคุณบรรพบุรุษของคุณคอยดูคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณท่านถึงเวลาหรือไม่นะคะเราบอกเราแนะนำนะว่าให้คุณไปไหว้ใครรู้ปะ ไหว้พ่อแม่ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่นะคะ ไหว้พระแล้วก็ทำ Higher Self พูดก่อนนอนว่านะคะ เงินแสนเงินล้านเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายฉันยินดีต้อนรับเงินแสนเงินล้านเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้วตอนเช้าก็พูดว่าในทุกๆวันชีวิตของฉันดีขึ้นอย่างง่ายดายแค่นี้ค่ะนะคะแล้วถ้าคุณอยากเจอรักแท้คุณก็ไปขอรักแท้นะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะแต่นะคะนี่ค่ะคุณจะได้เจอชายรูปงามโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณแล้วนะคะนี่คือนะคะเป้าหมายของคุณงานใหม่ของคุณใครอยากได้งานใหม่คุณก็อยากได้จะได้งานใหม่นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะมีความสุขมีรักเข้ามานะคะความสุขสมหวังโชคลาภนะคะ แต่ตอนนี้นะคะถ้าทำอะไรนะคะคิดเยอะๆนะคะมีเงินมีทองก็เก็บนะคะอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแค่นั้นเองโชคลาภมาง่ายมันก็หมดง่ายนะคะวันนี้แม่หมอขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย